อ่ะสวัสดีวันที่ 27 กันด้วยนะครับ มากันด้วยความคึกคืนนะครับ โทษทีเมื่อวานคือแบบสภาพไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะเพิ่งอัดตอนประมาณตี 3มั้งช่วงนั้นนะครับ ก็ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมากนะครับ ก็เลยมาตอนเช้า ก็อย่างที่บอกผมเปลี่ยนเวลานอนเนาะนะครับ เมื่อวานก็นอนไวนะครับ ประมาณสัก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็นอนแล้วนะครับ ตื่นตี 3นะ จริงๆอ่ะคือเกณฑ์อยากจะตื่นสักตี 2แต่ก็เลยไหลสักหน่อยแล้วกันตี 3ก็ได้นะครับ ว่าไม่ใช่สิเมื่อวานไม่น่าจะ3น่าจะ4 ทุ่มก็เลยไหลมันตี 3นะครับ ก็นั่นแหละครับเปลี่ยนเวลานอนใหม่ ก็คือด้วยความที่ตัวเองอ่ะตื่นไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ หาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองตื่นไวขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่อยากไปทำงานสายนะครับเพราะช่วงหลังอ่ะชอบไหลนะครับแล้วจะไปทำงานสายตลอดเลยนะครับ ก็เลยปรับวิธีการนอนนะครับ ก็ให้ตื่นเช้าไปเลยก็ค่อยทำนู่นทำนี่นะครับ ก็คือกลับมาปุ๊บเสร็จทำอะไรเสร็จกิจปุ๊บก็รีบนอนเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้ววันนี้ก็ <coughs> นะครับ กลับมานะครับ โอที่เราชอบที่เราคุ้นเคยกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็นะครับเจอโออีกแล้วนะครับ ก็เหนื่อยนะครับ วันนี้เหนื่อยมากนะครับ แต่ก็โอเค แหละนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ไปทำMy Number ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ คือจริงๆอ่ะผมแค่อยากไปเปลี่ยนที่อยู่ แต่ว่าบัตรมันหมดอายุอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คือช่วงเนี้ยเขาเหมือนกับว่าออกเกณฑ์ใหม่มา มันไม่สามารถเอาบัตรที่หมดอายุแล้วครับไปต่ออายุได้นะครับ ก็เลยต้องทำบัตรใหม่นะครับ ก็ทำเรื่องไปประมาณ2อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะจะได้บัตร อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนกับว่ามันเร็วอะครับก็เลยได้ไวหน่อยนะครับ ก็ประมาณ2สัปดาห์ก็ได้แหละ ก็โชคดีไปนะครับ ก็ วันนี้นะครับ จริงๆได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่า ไม่คือด้วยความที่กรอบแม่เหล็กมันยังไม่มานะครับ ก็เลย ยังไม่ถ่ายลงให้ดู แต่ว่าวันนี้กรอบแม่เหล็กมาแล้วนะครับ แล้วก็ ฤกษ์งามยามดีนะครับ มีกับเขาแล้วนะครับ1ใบนะครับสตีเวนจีเจอราร์ดนะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆคือสตีเวนจอร์จเจอราร์ดนะครับ เผื่อใครไม่รู้ชื่อกลางของเจอราร์ดนะเจอราร์ดมีชื่อกลางนะครับ คือจอร์จนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้จริงๆก็แอบเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าตำหนิมันอยู่ข้างหน้าการ์ดเลยนะครับ อยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ มีเหมือนเป็นรอยที่แบบ เขาจับไม่ดีหรือว่าด้วยความที่แบบรีบจับแล้วก็ไปโดนเป็นรอยขีดข่วนธรรมดาแหละครับแต่ก็ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าลายเซ็นไม่มีตำหนิยังไงผมโอเคหมดแล้วนะครับ หมดอยู่แล้วนะครับ ก็นะครับใบนี้นะครับต้องบอกก่อนเซนเจอราร์ดเนี่ยสมัยก่อนมันค่อนข้างจะราคากระโดดอยู่ที่ประมาณสัก100หรือ200 USD นะครับ US ดอลลาร์นะครับ ซึ่ง มันราคานี้มันประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงที่ ไม่มีเซนเจอราร์ดออกมาเลยจริงๆ หรือว่าเจอราร์ดจะไปเซ็นอยู่ที่ท็อปอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ ช่วงนั้นน่ะราคาของเซนเจอราร์ดนะมันจะตกอยู่ที่ประมาณ2 196 หรือไม่ก็ประมาณ160 จนถึงประมาณ 120 ช่วงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ราคาประมาณนึงเลยนะครับ แต่วันนี้ผมไปปิดประมูลมาได้ก็ ไม่บอกแล้วกันนะครับแต่ขายไม่ออกนะครับ แต่เอาเป็นว่าช่วงเนี้ยการ์ดเซนของเจอราร์ดมันถูกลงเยอะครับ มันถูกลงเท่านึงเลยนะครับ แต่ก็ผมได้ราคามาอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ไม่บอกแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แต่บอกได้ว่าช่วงนี้ราคาของการ์ดนะครับ หลายๆอย่างครับ มันตกลงมากนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อการ์ดตอนนี้นะครับ แนะนำว่าก็ซื้อช่วงนี้น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าเป็นคนที่อยากลงทุนในการ์ดนะครับ ช่วงนี้เปิดกล่องหรือว่า ในส่วนของลงเบรกเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มมากขนาดนั้นแล้วนะครับ ด้วยที่ ราคาการ์ดมันยังขึ้นอยู่ แต่ว่าตัวการ์ดเนี่ยตัวการ์ดที่เขาซื้อขายครับ มันค่อนข้างจะ มีราคาลดลงนะครับ เนื่องด้วยที่บางทีพ่อค้าอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรคนที่มาอยู่ในวงการการ์ดบอลเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งนักธุรกิจนักลงทุนค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะรีบ resell ขายไปให้ได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยครับ บางทีก็ เจ๊งบ้าง บางทีก็อะไรเงี้ยครับ คือเงินมันหมุนเวียนค่อนข้างเยอะ พอมันมี การหมุนเวียนของเงินค่อนข้างเยอะเนี่ย มันก็จะรวมถึงสิ่งของด้วยครับที่จะหมุนเวียน ก็ อย่างเช่นการ์ดใบนี้มันอาจจะเวียนกับหลายมือมาแล้วจนกว่าจะถึงผมเนี่ยนะครับ ก็เลย พอเวลามันเวียนเวียนเวียนเนี่ยราคาถ้ามันขายข้างต้นไม่ออก มันก็จะลดลงใช่ไหมนะครับ เนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆ ด้วยความที่เป็น eBay ครับ ข้อมูลของการ์ดมันก็จะมีเยอะอยู่แล้วนะครับ ในการที่เขาไปหาว่าการ์ดอันไหนเขาเคยปิดประมูลเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันดูได้อยู่แล้วนะครับ แล้วเขาจะเอาราคาพวกนี้มาเทียบกันนะครับ ถ้าคนที่ใจแบบไม่ได้แบบอยาก bid ขึ้นสูงจริงๆอ่ะ คือแบบอยากได้ใบนี้จริงๆอ่ะเขาก็จะดูราคาครับว่าอ่ะถ้า เพดานอ่ะมันประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เราจะไม่ให้เกินเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งบางทีมันก็ฟลุกเราได้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งการ์ดบอลน่ะมันก็จะเป็นในเกณฑ์นั้นช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บวกกับว่ามันมีคนขายร้อนด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ช่วงนี้ราคาบอลมันค่อนราคาการ์ดบอลมันค่อนข้างลงนะครับ ก็เลย อันนี้ตัดสินใจอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าราคาการ์ดขนาดนี้ต่อหนึ่งใบผมไม่ค่อยกล้าซื้อสักเท่าไหร่ แต่ว่าอ่ะ เนื่องด้วยเรามีข้อมูล อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะแล้วเรารู้สึกว่าถ้าซื้อช่วงเนี้ยมันคุ้มที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เราไม่มีตังค์ไปลงเบรกแน่ๆนะครับสำหรับ spot ของเจอราร์ดซึ่งเจอราร์ดถ้าเปิดได้1ใบมันยังไม่คุ้มนะครับ มันต้องเปิดได้มากกว่านั้น หรือว่าต้องได้ run หรือว่าต้องได้อะไรอะไรเงี้ยครับซึ่งเจอราร์ดมีแค่2แบบนะครับ ก็คือ pitch side นะครับ กับแบบอย่างเงี้ยครับแนวตั้งอะไรเงี้ย ซึ่งแนวตั้งก็ผมชอบแนวตั้งมากกว่าก็เลยจะเก็บใบนี้ไว้ครับ อย่างน้อยก็อยากมีสตีเวนเจอราร์ดไว้1ใบนะครับ ในอนาคตน่ะมันมีเกณฑ์ขึ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ก็เลยอยากเก็บไว้นะครับ ก็เป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับ ยังไงก็อ่ะใบนี้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ในอนาคตถ้าเดือดร้อนจริงอาจจะขายนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เร็วนี้แน่ๆนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็มาแชร์เรื่องการ์ดบอลนะครับ แล้วก็เรื่องของวันนี้กลับมามีโออีกแล้วนะครับ ยังไงเจอกันใหม่วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีบาย